พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 2 กันยายน 2563 เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างคะโชคดีกันไหมขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยค่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยมารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้นะคะว่าเป็นยังไงและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอจังหวัดอะไรเขียนมาบอกได้ค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะอันหนึ่งพายุระดับ 5 ไต้ฝุ่นไมสักบริเวณทะเลจีนตะวันออกคาดว่าจะเคลื่อนตัวไปยังประเทศเกาหลีในช่วงวันที่ 2 ถึง 3 กันยายน 2563 โดยพายุนี้นะคะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะมาดูพยากรณ์อากาศแต่ละภาคนะคะภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่สุโขทัยตากและกำแพงเพชรค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสจังหวัดสุโขทัยนะคะอำเภอคีรีมาศฝนเล็กน้อยค่ะช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นอำเภอเมืองและอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางในช่วง 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอขานุวรักษ์บุรีฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะอำเภอลานกระบือฝนปรอยๆนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นส่วนอำเภอเมืองนั้นนะคะมีเมฆมากไม่มีฝนค่ะจังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยนะคะฝนโปรยตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะอำเภอลองอำเภอเมืองมีเมฆบางส่วนนะคะไม่มีฝนค่ะส่วนอำเภอร้องกวางมีฝนโปรยค่ะช่วงเช้าจนถึงเที่ยงวันค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสจังหวัดชัยภูมินะคะที่อำเภอบำเหน็จนรงค์และอำเภอเมืองมีฝนเล็กน้อยค่ะตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะอำเภอแก้งคร้ออำเภอเกษตรสมบูรณ์และอำเภอภูเขียวฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นค่ะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองฝนเล็กน้อยนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึง6โมงเย็นค่ะอำเภอนางรองฝนเล็กน้อยตั้งแต่เที่ยงนะคะไปถึงเที่ยงคืนเลยค่ะอำเภอหนองกี่ฝนหนักค่ะช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นนะคะแต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีฝนเล็กน้อยค่ะอำเภอประโคนชัยฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นค่ะและสุดท้ายนะคะอำเภอสตึกฝนเล็กน้อยค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะถึงเที่ยงคืนค่ะจังหวัดนครราชสีมาอำเภอปากช่องอำเภอคอนบุรีและอำเภอสีคิ้วค่ะมีฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนนะคะอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นค่ะอำเภอโชคชัยฝนเล็กน้อยช่วงเช้านะคะจนถึง6โมงเย็นค่ะส่วนอำเภอคงนะคะมีฝนเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาและสุพรรณบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสจังหวัดราชบุรีนะคะที่อำเภอบ้านโป่งฝนเล็กน้อยถึงหนักนะคะช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะอำเภอดำเนินสะดวกและอำเภอโพธารามฝนเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะอำเภอเมืองฝนหนักเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนนะคะจังหวัดนครสวรรค์อำเภอลาดยางอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงค่ะจนถึงเที่ยงคืนเลยและอำเภอหนองบัวฝนเล็กน้อยค่ะตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นอำเภอไผ่สาลีนะคะฝนเล็กน้อยถึงหนักสลับกันไปค่ะตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นเช่นกันค่ะ ภาคตะวันออกนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอำเภอเมืองและอำเภอพนมสารคามฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะอำเภอบางปะกงนะคะมีฝนปรอยๆค่ะช่วงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะจังหวัดปราจีนบุรีค่ะอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยถึงหนักนะคะช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะอำเภอกบินบุรีฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะจังหวัดชุมพรนะคะอำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะอำเภอหลังสวนฝนเล็กน้อยค่ะช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะส่วนที่อำเภอปะทิวนะฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองและอำเภอหาดใหญ่นะคะฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นอำเภอระโนดฝนเล็กน้อยค่ะแต่เป็นลักษณะทั้งวันนะคะส่วนอำเภอสะเดาฝนเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะจังหวัดภูเก็ตที่อำเภอกระทู้นะคะฝนเล็กน้อยถึงหนักค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงคืนส่วนที่อำเภอเมืองนั้นนะคะฝนเล็กน้อยตั้งแต่เช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้มาดูที่กรุงเทพและปริมณฑลกันนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 กันยายน 2563 นะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ